ใครที่เล่น action figure ก็ควรรู้ดีนะครับ ถ้าฟิกเกอร์รุ่นเก่าๆเนี่ย จะมีอาการเหนียว เหนียวแบบเหนียวติดมือเลยนะ ลองดูอย่างเช่นฟิกเกอร์ตัวนี้เป็นของ NECA นะ สังเกตดีๆเนี่ย เห็นไหมก็คือเหนียวจนเอาพวกฝุ่น พวกขนต่างๆเนี่ยขนหมาที่บ้านเนี่ยเข้าไปติดเต็มหมดเลย นะ เราลองกันมาหลายวิธีแล้วก็คือใช้ทั้งล้างด้วยน้ำยาล้างจานล้างด้วยสบู่ ขัดก็แล้วที่สุดแล้วมันก็ยังไม่หายเหนียวนะวันนี้ผมจะมามี สูตรลับพิเศษนะจะมาบอกว่าทำยังไงถึงจะหายเหนียวนะ ขั้นแรกที่เราต้องมีก็คือ ผมเลือกใช้ผ้าก๊อซนะ แล้วก็ cotton bud แก้วสักใบหนึ่งแปรงสีฟัน แล้วก็แมสอันนี้ถุงมือยางด้วยนะ เพื่อที่จะป้องกัน สารละลายตัวนี้ นะ เราใส่แมสทำกันเลยก็แล้วกัน ที่สำคัญที่มีก็คือ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นของอเมริกานะชื่อว่า goo gone กูเนี่ยความหมายของเขาก็คือ อะไรที่เหนียว สารอะไรที่เหนียวนะฮะ เหนียวหนึบเลย gone นี่ก็คือมาจากโกเวนกอน ก็คือ หมายถึงว่า ความเหนียวเนี่ยได้จากไปแล้วนะประมาณนี้เป็น Pro Power ด้วย ในนี้บอกว่าเป็น Adhesive Remover นะฮะสำหรับกูไว้ล้างพวก ฝรั่งเนี่ยเอาไว้เช็ดพวกคราบกาวสติกเกอร์นะฮะหรือว่า คราบดินน้ำมัน ไม่นั้นก็หมากฝรั่งอันนี้พวกนี้เขาจะเช็ดออกเขาจะใช้ชุบน้ำยาตัวนี้แล้วก็ ใช้ผ้าในเช็ดออก แล้วก็เขาบอกว่า ตัวนี้ จะไม่ละลายพวกสีที่อยู่ ด้านล่าง นะ ก็คือเขาจะบอกเขาโฆษณาไว้อย่างนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะ goo gone จะสังเกตได้ว่านะครับ ผ้าก๊อซเนี่ย จะมีคราบเหนียวเนี่ยติดออกมาเต็มเลย นะฮะ ทำไมถึงใช้ผ้าก๊อซเพราะว่าผ้าก๊อซเนี่ยมันมีเส้นใย นะฮะจะมี texture มันสามารถที่จะ ดึงความเหนียวที่อยู่บนพื้นผิวนี้ออกมาได้ นะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือน้ำยาตัวนี้ มันไม่กัดสีนะฮะในนี้จะเขียนว่า surface safe หมายความว่า มันจะไม่กัด จะไม่กัดพื้นผิว มันจะกัดแค่ คราบเหนียวที่ออกมาเท่านั้นเอง นะ อย่างบางส่วนเนี่ยที่เป็นร่องลึกเนี่ย ก็ใช้พวกแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะฮะ ก็คือ ขัดลงไปเบาๆนะฮะบางทีผ้าก๊อซเนี่ยเข้าไปไม่ถึง ก็คือเราใช้แปรงสีฟันเนี่ยช่วยช่วยได้ นะ ในนี้เนี่ย ด้านหลังเนี่ย จะบอกว่าความเหนียวเนี่ย ถ้าเหนียวมากบางบางครั้งต้องใช้เวลาถึง ห้าถึงสิบ นาที ถึงจะกัดออก นั่นหมายความว่าถ้า ในเคสว่าที่ต้องเหนียวมากเนี่ยเราอาจจะต้องแช่ ชิ้นส่วนลงไปในน้ำยา ถึง ห้าถึงสิบ นาที นะแต่ตัวนี้เนี่ยเหนียวไม่เยอะเอาจริงๆแล้ว นะผมว่าน่าจะน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราลองดู เราลองขัดแบบละเอียดดูนะ ตัวนี้เนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไหน มันเป็นผลิตภัณฑ์ของอเมริกานะฮะ ก็คงต้องสั่งจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้จริงๆแล้วผมได้มาจาก eBay แต่ค่าส่งเขาฟรีนะฮะได้มาจากอังกฤษ ตกขวดหนึ่งประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ค่าส่งฟรีผมว่าก็โอเคแล้วเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะฮะเราใช้นิดเดียวเอง เราใช้ไม่ได้เยอะนะตัวนี้ขวดหนึ่งอะได้เป็นสิบสิบตัวเลยแน่ๆผมว่าคุ้มค่านะแต่ถ้าเกิดท่านใดหาเก่งๆลองหาดู search คำว่า goo gone ดูว่าอาจจะเจอราคาที่ถูกกว่านี้ นะลองดู ลองมาหลายแบบแล้วนะเรื่อง action figure เหนียวเนี่ย ก็ไปอ่านเจอ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละฝรั่งเขาใช้ตัวนี้กัน ก็เลยสั่งมาลองสั่งมาลองดู หลังจากเราทาน้ำยานะ ทิ้งไว้สักห้านาที นะให้น้ำยาเนี่ยเข้าไปกัดคราบเหนียวที่อยู่บนพื้นผิว นะ จากนั้น เเราก็เอาผ้าก๊อซเนี่ยเช็ดออก เช็ดออกให้เรียบเลย คือ ตอนนี้รู้สึกได้เลยผมรู้สึกจับดูได้เลยว่า มันไม่มีความเหนียวแล้วนะจากจากตอนแรกนี่เหนียวแบบหนึบติดมือเลยตอนนี้รู้สึกก็แต่มันเอ่อ มันก็ยังรู้สึกว่ามีความมันของน้ำยาอยู่นะฮะ หลังจากที่เราเช็ดออกแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ไปล้าง ล้างด้วยน้ำยาล้างจานให้สะอาดอีกสักรอบหนึ่ง นะ เพื่อที่จะล้างเอาเอ่อตัวน้ำยาเนี่ยออกมา ให้สภาพนี้กลับมาดั้งเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะตอนนี้เราก็เช็ด เช็ดพวกน้ำยาออกลองดูเนี่ยความเหนียวเนี่ย มันจะอยู่ในนี้แหละ ออกมาแล้ว อย่างเราล้างแค่น้ำยาล้างจานเฉยๆเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกว่าว่ามีความเหนียวออกไปหรือเปล่า นะแต่ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นก็คือว่า มันออกมาแน่ๆแล้วจากผ้าก๊อซสีขาวๆเนี่ยนะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะเอาตัวนี้ไป ล้างน้ำยาล้างจานดูนะฮะโอเคครับ หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ เราก็ซับ ผ้าก๊อซเนี่ยแหละซับ น้ำให้แห้งนะ เรารู้สึกได้เลยตอนนี้ก็คือว่า คราบเหนียวไม่มีแหละ นะ คราบเหนียวเนี่ย ก็คือไม่มีเลยไม่รู้สึกเลยว่าจะเหนียว นะ อันนี้ confirm เลย ตัวเนี้ยล้างคราบเหนียวได้แน่นอนนะใครอยากจะลองก็ลองเลยครับ goo gone ลอง search ใน Google ดูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ